อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารที่หลากหลายมากๆ แล้วก็มีทั้งขนมจีนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ปั้มพีทีปาวานะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
กุมสลามค่ะ
กะชื่ออะไรคะ
กะยะนะคะกะยะนางพรพิมลเจ๊นะค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านกะยะปตทปาลัดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสาขาอยู่ที่ปั๊มพีทีปาวา
ค่ะ ที่นี่ขายอะไรบ้างคะกายะ
ที่ร้านนี้คือทุกอย่างเลยค่ะที่ลูกค้า ต้องการทานที่นี่มีทุกอย่างมีตั้งแต่ข้าวราดแกงอาหารตามสั่งอาหารตามสั่งข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ขนมจีนขนมหวานชากาแฟ และของฝากขนมหม้อแกงค่ะมีทุกอย่างเลย
เป็นของกายะเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราทำเองเราอยากจะให้ พี่น้องมุสลิมของเราได้กินหม้อแกงที่ฮาลาลจริงๆอะค่ะ
อื
แล้วก็ใหม่สดที่ปลอดภัยไม่มีสารกันบูดนะคะค่ะ
ม อืมค่ะ
อันนี้คือเป็นของฝากได้เลยค่ะ
ที่นี่มี
อร่อยด้วยลูกค้าติดใจค่ะทานแล้วติดใจค่ะ
อ๋อ ที่นี่มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะที่ว่ามาร้านกายะแล้วต้องกินนะคะ
ส่วนมากนะคะ ขนมจีนค่ะขนมจีนเราจะดังมาก
อืม
คือเราจะไปออกอีเวนต์ตลอดเลยค่ะขนมจีนขนมจีนที่นี่มีหลายน้ำแกงนะคะ
อืม ค่ะ
คือรสชาติปักใต้จริงๆเลยค่ะ เป็นขนมจีนเป็นสูตรของกะยะเองเลยนะคะเส้นเราก็จะทำเองนะคะ
เป็นสูตรของกายะเองใช่ไหมคะ ทำใหม่ทุกวันใช่ไหมคะ
เส้น ใช่ค่ะเส้นเราจะไม่ฟอกสีไม่ฟอกสีแล้วก็ไม่มีสารกันบูดค่ะเราจะใช้ได้วันต่อวันค่ะ
อืม อืม เท่านั้น
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีขนมหวานเราปาติเกเราก็กวนเองนะคะกวนเองค่ะเราไม่ได้รับของเขาแล้วมาตัดไม่ใช่นะคะ
อืม ทุกอย่างคือเป็นของกายะเองหมด
กวนเองใช่ค่ะกวนเอง
อืม
บัวลอยเราก็ทำแป้งเองค่ะ ทำแป้งเองปั้นแป้งเองนะคะบัวลอยบัวลอยนี่เวลาออกอีเวนต์ลูกค้าจะติดใจมากค่ะ
อืม ไอ้ที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยคืออัญชันหรือว่า
อ่า อัญชันค่ะแล้วกับฟักทองค่ะ
อืม อ๋ออัญชันกับฟักทองนะคะ
ค่ะ ใช่แกง อันนี้เป็น
นี่ นี
น้ำยานะคะน้ำยาปลาทู
่ อุ้ย
น้ำยาปลาทูเข้มข้นมากเลย้ค่ะ
นี่ น้ำข นๆนะคะ
ของเราแบบเนื้อปลาจริงๆนะคะ ค่ะน้ำยาป่ลาทู
นี เป็นน้ำแกงที่อยู่ในหม้อดินด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ไปอ่ะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นแกงไตปลาค่ะแกงไตปลาคือเผ็ดแล้วก็เข้มข้นมากทานกับข้าวก็อร่อยค่ะ
นี่เครื่องแน่นๆนะคะ อืม
ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดมีกี่
แล้วก็มีเขียวหวานค่ะ
อ๋อ
มีเขียวหวาน
เขียวหวานใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะเขียวหวานใกล้จะหมด <laughs> เพราะว่าเขียวหวานนี่ทานกับข้าวได้ด้วยค่ะส่วนมาก
<laughs> นี่ อ๋อ
ถ้าลูกค้าเขาอยากทานเป็นแกงถุงเขาก็มาซื้อค่ะ
อืม อันนี้
แล้วก็มีน้ำยาปูค่ะ
อ๋อน้ำยาปู
น้ำยาปูส่วนมากจะทำปรุงถ้วยต่อถ้วย เพราะว่าเนื้อปูเราจะไม่ได้ใส่ลงไปในนี้ค่ะเนื้อปูเป็นอะไรที่
อ๋อ อ๋อเป็นเนื้อปูสดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนื้อปูเราก็จะสั่งจากเรือที่สายบุรีเขา
อ๋อ
จะโคกันค่ะพอเอาเนื้อปูขึ้นแล้วเขาก็จะโทรมาถามว่าเราต้องการใช้กี่กิโล
เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวในกายะทำเองไหมคะเป็นของสูตรของทางร้านด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะสูตรทางร้านเลยค่ะ ก็เราจะมีนะคะทุกท่านที่อุดหนุนที่ร้านนี้เราจะหัก 2%เพื่อไว้ให้เด็กกำพร้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราจะมี เก็บไว้ให้เด็กกำพร้าค่ะ
อ่า ค่ะแล้วก็เนี่ยก็จะมีส้มตำด้วยนะคะมีโซนส้มตำด้วยแล้วก็มีไก่ย่างด้วยมีข้าวมันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยไก่ย่างเห็นหม้อใหญ่มากเลยนี่คือซุปอะไรคะ
เป็นซุปค่ะเป็นซุป ซุปนี่ก็เราจะมีตั้งแต่ซุปกระดูกซุปเครื่องในซุปเนื้อค่ะเราจะใช้
อืม
เนื้อวัวบ้านค่ะ
อืม
แกงส้มที่นี่ก็เด็ดนะคะแกงส้มเครื่องก็จะเข้มข้นเราทำเองค่ะ
อ่า เป็นเครื่องที่
เครื่องเราทำเองใช่
ทำเองทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็แกงเขียวหวาน
นี่ อันนี้เป็นข้าวราดแกงนะคะอันนี้เป็นแกงส้มแกงส้มอะไรกันยะนี่
ค่ะ วันนี้แกงส้มปลากระพงกับ หน่อไม้ค่ะ
อืมอย่างข้าวราดแกงเนี่ยคือแกงส้มก็40เหมือนกันใช่ไหมคะ
40 ค่ะ
อ๋อเริ่มต้นที่40นะคะ
40 ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
ซุปไก่บ้าน
อ่า อ๋อซุปไก่บ้าน
ใช่ มีทั้งซุปเนื้อแล้วก็ซุปไก่บางคนไม่ทานเนื้อ
อ๋อ ก็กินไก่
ใช่
อ่าอันนี้แกงจืดสำหรับ
แกงจืดใช่ ใช่ค่ะ
เด็กๆอืม
แกงจืดปลาอินทรีราดพริกค่ะ
อันนี้ แน่นมาก นี่ นี่นะ เข้มข้นมาก ถึงเครื่อง เผ็ด อร่อย น้ำยากะทิกับน้ำยาปู อร่อย หรือจะกินผสมกันก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบ ส่วนนี้ก็คือผักเคียงนะคะ อันนี้ก็อยากบอกว่าสามารถเติมได้ ไม่อั้น นี่นะคะ นี่
แล้วก็อยากจะเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผ่านมาก็แวะได้นะคะ ร้านกะยะนะคะ เป็นอาหารรสชาติปักใต้รสชาติจัดจ้านเลยค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะยินดีที่จะให้บริการอยากเช่าห้องประชุม อยากจะออกอีเวนต์ติดต่อกะยะได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีบริการลูกค้าทุกๆท่าน รับรองค่ะ มาทานร้านกะยะไม่ผิดหวังค่ะ